วันนี้จะมาพูดถึงตัวละคร Yixuan จาก Creator Experience Server นะครับ มันก็เป็นเวอร์ชัน2.0 แล้วเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี mechanic ใหม่มาเยอะมากๆ ส่วนถามว่าเจแกเป็นใคร Herrscher of Void ครับ พามพามหน้าโคตรเหมือนจริงๆ แล้วไม่ใช่ เป็นเจ้าสำนักที่มีพลังสเกลแบบ Void Hunter เลย มีทุกอย่างใหม่เกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นธาตุใหม่สายใหม่ skin ใหม่ สวยเซ็กซี่แบบใหม่ มีหมด ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เฮ้ย มันทำอะไรยังไงได้บ้าง แล้วก็มันมี keyword อะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลย ฉะนั้นมันจะไปกันช้าๆนิดนึง แล้วก็อาจจะดูยาวนิดนึง เพื่อไม่ให้งง แต่ถ้ายังงงลุงขอโทษ เดี๋ยวทุกอย่างมีบอกทั้งหมดแน่นอนในคลิปนี้ แล้วก็มันเป็นคลิป Creator Experience Server ฉะนั้นข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงได้แน่ๆ แต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวว่ากันอีกทีเอาเป็นว่าเบื้องต้นดูเท่านี้ไปก่อน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลยครับ อย่างแรกที่ต้องรู้คือสายสะบั้นมันเป็นสายใหม่นะครับ มันคือสายอะไร สายสะบั้นหรือใน Text Ink จะเรียกว่า Rupture นะ เป็นสายใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆเลย เน้นไปที่การโจมตีและตั้งรับ พูดง่ายๆ ถ้าเราจะมองเหมือน Honkai Star Rail ก็จะเหมือนกับทำลายล้าง feel ประมาณว่าเหมือนเป็นเป็ด แต่ลักษณะดูไม่ค่อยเป็ดเท่าไหร่ หมายความว่าตัวละครตัวนั้นๆควรจะมีทั้งท่าโจมตีและท่าป้องกันในตัวเดียวกัน อันนี้คือนิยามที่เขาบอกมาความเป็นจริง ไม่มีใครรู้ แล้วก็จะมี mechanic ใหม่ที่เข้ามาด้วยก็คือ Sheer Damage ครับ อันนี้จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรู ซึ่งไอ้ damage ที่เป็น Sheer Damage เนี่ย มันจะมี mechanic Ignore Defense หรือว่าไม่สนใจค่าพลังป้องกัน แต่เขาไม่ได้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าจากที่ลอง test มาแล้วก็เอา Rina ใส่เข้ามาเพื่อแจกเพนให้เนี่ย สุดท้าย Yixuan ยังทำ damage ได้เท่าเดิมครับ คุณดูใน footage เอาก็น่าจะเห็นว่า damage ก่อนที่มี Rina กับ Rina แจกแล้วแม่งเท่าเดิม นั่นหมายความว่าไอ้ damage ส่วนนี้ ignore diff 100กูจะบ้า ต่อไปคือเรื่องของธาตุใหม่ธาตุใหม่ที่เข้ามาเนี่ยผมไม่รู้จะมีเยอะไหมนะ เพราะว่ามันดูค่อนข้างเฉพาะตัวสำหรับ Yixuan เลยก็คือ Auric Ink มันเหมือนเป็น subclass ของ Ether อีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายผลที่ติดก็คือกัดกร่อนเหมือนอีเทอร์แบบเป๊ะๆเด๊ะๆเลย แล้วแยกทำไมเพื่อความ unique แต่หลังๆมันอาจจะมีอะไรพิเศษก็ได้นะคุณตอนนี้เอาเท่านี้ก่อนยังไม่รู้ไงอ่ะทีนี้พอมาดูคุณจะเห็นว่าเมื่อเทียบกันของสองฝั่งแล้วเนี่ยแม่งแทบจะเหมือนกันทุกบรรทัดเลยครับ แค่ตัว Auric Ink มันจะถูกนับเป็นธาตุใหม่ที่จะมีการสะสมธาตุแยกออกมาจากอีเทอร์พูดง่ายๆคือมันคือ Another Ether และมันสามารถมา disorder กับ Ether ได้นั่นเองต่อไปมาทำความเข้าใจตัว Sheer Force แล้วก็แหล่ง damage ของตัว Yixuan ก่อน Sheer เนี่ยเป็นค่า stat อันใหม่ของตัวละครสาย Rupture อนาคตตัวอื่นจะมีไหมไม่รู้แต่กูว่ามี ถ้าเอาให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ Sheer Force จะเป็นเหมือน ATK ของ Yixuan คือใช้แทนค่า ATK เลยก็ว่าได้ง่ายๆครับ โดยปกติแล้วค่า Sheer Force เนี่ยจะถูกแปลงจาก ATK แต่ว่าตัวละครที่ไม่ได้ใช้ ATK มันจะแปลงจากตรง HP หรือว่าเป็น Defense ก็ได้นะ เพราะว่ากรณี Yixuan เนี่ยใช้เป็น Max HP มาอีกหนึ่งช่องทางด้วย นั่นหมายความว่า HP ทุกๆ 1 แต้มของ Max HP เท่ากับ 0.1 ครับ มันดูเหมือนน้อยแต่ HP ของ Yixuan เนี่ยเกือบ 20,000 หมายความว่าพวก Substat HP เปอร์เซ็นต์มีผลกับ damage ของ Yixuan เยอะโคตรโคตรนะครับ ถ้า 20,000 ตรงนี้แม่งก็คือ 2,000 แล้วไงคุณอ่ะคำถามแล้ว Sheer Force เนี่ย มันเอาไปใช้ทำอะไร ดูที่ core passive ก่อนจะได้ไม่งง เพราะมันมีความเกี่ยวข้องกับ Sheer Force แบบเต็มๆเลย passive ก็คือตัว Yixuan จะใช้ Sheer Force เพิ่มขึ้นตามค่า Max HP ของตัวเอง 1 แต้มเท่ากับ 0.1 ที่คุยกันเมื่อกี้นี้เนาะแล้วก็จะเป็นความเสียหายหมึกอนธการที่ Yixuan สร้าง โดยมันจะเป็น damage ความเสียหาย sheer damage หรือเรียกว่าหมึกอนธการในกรณีที่เป็นของ Yixuan นะ ซึ่ง damage ตรงนี้ก็ ignore diff อย่างที่เรารู้กันไปแล้ว และ skill ทุก skill ท่าทุกท่าของ Yixuan จะเอา Sheer Force มาเป็นตัวคูณ damage ของท่า เหมือนที่เกิดไว้ใน agent ทั่วไปเลยครับ ปกติเนี่ยจะใช้ ATK เข้าสู่คำนวณใช่ไหมอันนี้คือใช้ Sheer Force มาเข้าสู่คำนวณแทน ง่ายๆแค่นั้นเลย เมื่อ Yixuan เข้าสู่การต่อสู้จะฟื้นฟูอะดรีนาลินทั้งหมดทันที แล้วก็พื้นที่สำรวจจะเกิดเอฟเฟกต์นี้ทุกๆ 3 วินาที คุณก็จะคิดว่าแล้วอะดรีนาลินคืออะไรวะพี่ มันคือพลังงานพิเศษเฉพาะของ Yixuan ณตอนนี้นะ แล้วพลังงานส่วนนี้ไม่มีผลกับค่ารีพลังงาน ฉะนั้น ER ตัดทิ้งนะครับ ไม่ใส่ไม่เอาไม่มีผล ฉะนั้นต่อไปนี้ผมจะเรียกเป็นอะดรีนาลินตรงๆไปเลยนะ จะได้ไม่งง เดี๋ยวมันไปสับสนกับ ER แต่ถ้าตรงไหนผมอ่านแล้วผมกาวพูดผิดก็ขอให้รู้ไว้ว่ากาวฝากพิมพ์ Comment แก้ไปให้ด้วยขอบคุณครับ วิธีการได้รับอะดรีนาลินก่อน พอเข้ามาปุ๊บเต็มหลอดเลย อยู่ในสถานะต่อสู้ เช่นเราโจมตีไปพักหนึ่งโดนมอนตีจะมีการ gen ขึ้นมาเรื่อยๆวินาทีละ 2 แต้ม แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวกับ monster ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ถือว่าหลุดสถานะต่อสู้มันก็ไม่ gen นะ คือณตอนนี้มันก็ตีตลอดนะคุณโอเคไอตอนเอาไปวิ่งแบบเหมือนกึ่ง Open World มันคงได้ใช้แหละ มันก็เลยเขียนมาแบบนี้แหละ ต่อไปคือเมื่อมอนติด Attribute Anomaly ท่าอะไรก็ได้นะ จะฟื้นฟูอะดรีนาลิน 10 แต้มครับ ย้ำว่าติดนะเว้ย ไม่ใช่โดนแปะไปเฉยๆนะ ต้องติดเลยนะ เช่นโดนกัดก่อน โดนเผาไหม้ something over the rainbow หรือเราหลบหลีกสมบูรณ์ได้ก็จะฟื้นฟู 5 แต้ม หรือเพื่อนร่วมทีมใช้ท่าไม้ตาย Yixuan ก็จะได้ 2 แต้มเช่นเดียวกัน แต่ว่ามี cooldown 10 วินะครับตรงนี้ พอ Yixuan ถูกเปลี่ยนตัวออกนอกสนามด้วย support สมบูรณ์ก็คือ <laughs> parry นั่นแหละคุณไอ้พวกแสงสีเหลืองฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงชุงชิงอ่ะจะมีการปล่อยสายฟ้าฟาดออกมา 1 ครั้งทำความเสียหาย 225%ของ Sheer Force อย่างที่บอกนะมันมาแทน ATK HP Defense ไปเลยของตัว Yixuan เอง แล้วก็ฟื้นฟูอะดรีนาลิน 5 พูดง่ายๆคือ support ออกมานั่นแหละครับ แล้วคุณได้ 5 แต้ม ส่วนตัว Auric Aura โดยท่านี้มันจะเป็นการใช้คลื่นรอบตัวที่ถ้าปล่อยให้จนถึงขั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยขณะที่ปล่อย Auric Aura อยู่จะฟื้นฟูอะดรีนาลินอย่างต่อเนื่อง 7 แต้มครับ อันนี้ max อยู่ที่ 3 วินาทีนะ วิละ 7 แต้มเท่ากับได้ 21 หรือการจ่าย skill พิเศษ ถ้ากดติดตอนที่ศัตรูโจมตี พูดง่ายๆคือกดให้ตรงจังหวะนั่นแหละ ได้อะดรีนาลินเพิ่มขึ้น 10 แต้มครับ คือในเกมจะเรียกว่าปัดป้องสมบูรณ์นะคุณ แต่มันก็ดูเหมือนหลบหลีกสมบูรณ์นั่นแหละ แต่มันคือปัดป้องโอเคนะ ทีนี้ไอตัวอะดรีนาลินเนี่ย ถ้าเราใช้งานมันจะเอามาแปลงเป็นค่า Technic Point แทน 1 แต้มเท่ากับ 0.67 Technic Point ครับ ถ้ามี Technic Point เต็มหลอดจะสามารถใช้ท่าไม้ตายรูปแบบแรกที่เรียกว่า Endless Talisman Suppression ได้ครับ ซึ่งจะเป็น ultimate คนละชื่อกันนะ อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบเต็มเนาะ อันนั้นจะแรงกว่าจะใช้ค่าเดซิเบลแทน ไม่ได้ใช้ตัว Technic Point นะ พอเราใช้ท่าไม้ตายจาก Technic Point เสร็จแล้วเราจะได้วงวงมา 1 เม็ด อันนี้เรียกว่า Auric Ink Point เอามาเพื่อใช้ท่าพิเศษที่เรียกว่า Auric Aura ได้ มันจะกินในวงวงเมื่อกี้นี้ไปนั่นแหละ ต่อไปนี้ผมจะเรียกว่ากระดุม มันจะกินกระดุมมันนี้ไป พูดง่ายๆคือเราจ่าย ulti เพื่อเอากระดุม แล้วก็จ่ายกระดุมไปเป็นท่าพิเศษ ต่อไปเรื่องของ core ที่คุณอัพ stat คุณจะได้อะไรบ้าง มันจะได้เป็น crit rate อยู่ที่ 14.4%อันนี้คือรวมมาให้แล้วนะ แล้วก็ flat HP อยู่ที่ 20 ครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มความเสียหายจากการใช้ธาตุต่างๆ ตามที่เห็นเลย max มันอยู่ที่ 60%นะ ส่วนตัว core passive ของทีม ถ้ามีตัวละคร stun support หรือว่าป้องกันอยู่ในตี้ เมื่อเพื่อนร่วมทีมใช้ท่าไม้ตาย ตัวของ Yixuan เองจะได้อะดรีนาลิน 2 แต้ม 10 วินาที เมื่อ Yixuan ถูกเปลี่ยนตัวออกนอกสนามด้วย support สมบูรณ์ ก็จะปล่อยสายฟ้าฟาดออกมาหนึ่งที่ทำ damage เป็น 225%ของ Sheer Force แล้วก็ฟื้นฟูอะดรีนาลินอีก 5 แต้มด้วยพอเวลาเราใช้ skill พิเศษแบบเสียพลังงาน ก็คือ skill EX กันนะคุณ หรือ skill พิเศษอีกอันหนึ่งที่ชื่อท่าคนละท่ากันเนี่ยโจมตีโดนศัตรูตอนที่ stun จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 30%ด้วย และหลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายจะเข้าสู่สถานะที่เรียกว่า meditation หรือนั่งสมาธิอะคุณ และจะได้ cri damage เพิ่มขึ้นอีก 40%ยาว 15 วินาทีโคตรยาว ต่อไปเรื่อง mechanic ของท่าต่างๆนะครับ อย่างการโจมตีปกติก็จะมี 5 ทีแบบที่เห็นเลย ส่วนชุด ใช่แล้วลุงชอบชุดนี้มากกว่าปลดเลย ถ้าเกิดว่าเรากดคลิกขวาหรือว่ากด dash ค้างไว้นะครับ จะเป็นการสร้างคลื่นรอบตัว แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยจะปล่อยการโจมตีธรรมดาขั้นที่ 5 ปิดท้ายด้วยแบบนี้ ต่อไปคือท่า Auric Aura ก็คือท่าใหญ่เหมือนที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าที่ต้องใช้กระดุมก็คือ Auric Ink Point วิธีการก็คือกดคลิกขวาค้างนั่นแหละครับหรือว่าอยู่ในสถานะที่นกหิ้วปีกเราบินครับนกหิ้วปีกเราบินคือเรากด dash วิ่งไปเดี๋ยวมันจะหิ้วปีกเราเองแล้วกดโจมตีปกติตอนที่นกมันหิ้วอยู่มันก็เข้าท่านี้ได้เหมือนกันโดยท่านี้จะเป็นคลื่นรอบตัวที่หากปล่อยให้ถึงการโจมตีขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะปล่อยท่าพิเศษที่มีชื่อว่าฉิงหมิง Eruption แล้วก็จะมีการฟื้นอะดรีนาลินต่อเนื่องวินาทีละ 7 แต้มด้วย 3 วินะ จริงๆไม่ต้องสนใจมากก็ได้เอาไปว่าไอ้ชิงหมิง Eruption นี่แม่งโคตรแรง ควรจะเอาให้ติดท่านี้ด้วย ต่อไปคือการจ่าย skill พิเศษครับถ้าเกิดไม่มีค่าอะดรีนาลินเพียงพอเวลาจ่ายจะเป็น skill แบบปกตินั่นแหละจะเป็นการถอยหลังแล้วก็ทำ damage ด้านหลัง ซึ่งถ้ากดถูกจังหวะก็จะเป็น Perfect Dodge หรือหลบหลีกสมบูรณ์ส่วนแบบเสียพลังงานหรือเสียค่าอะดรีนาลินเนี่ยเราจะกดธรรมดาทีเดียวหรือกดค้างเพื่อเป็นการตั้งชาร์จรอก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเรากดตรงจังหวะหรือกดชาร์จรอแล้วก็เป็นการปัดป้องและสวน monster ได้เนี่ยจะขึ้นว่าเป็นการปัดป้องสมบูรณ์ทำติดได้อะดรีนาลิน 10 แต้มขึ้นพอเรากดเสร็จแล้วเราจะทำการเสยศัตรูเราสามารถกด skill EX พิเศษต่อได้อีกหนึ่งทีจะเป็นการโจมตีเพิ่มเติมชื่อท่าว่า Celestial Cloud Blitz Break ครับถ้าเราจ่ายท่านี้ถ้ามีอะดรีนาลินเหลือนะจะสามารถจ่ายท่าพิเศษต่อเนื่องอีกท่าหนึ่งได้ก็คือ Eruption Break ตรงนี้จะใช้ค่าอะดรีนาลินที่ 20 point นะสรุปก็คือถ้ามีอะดรีนาลินมากพอการใช้ skill พิเศษ EX จะมีทั้งหมด 3 ท่ากดครั้งแรกจะกดครั้งกดแตะได้หมดเลยขอให้มันติดแล้วกันเสร็จปุ๊บแล้วกดอีกทีนึงจะเป็นการทำ damage เสริมอันนี้ยังไม่ใช้อะดรีนาลินถ้ามีอะดรีนาลินถึง 20 แล้วกดซ้ำอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นขั้นสุดท้ายได้ต่อไปคือ skill EX พิเศษ Cloud Shaper ครับถ้าอะดรีนาลินของเรามากพอการกดโจมตีปกติค้างไว้จะเป็นการสร้างพายุหมุนขึ้นมาอันนี้กดตีปกติค้างนะแล้วก็ทำการดูด monster เข้าไปแล้วทำความเสียหายต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าบอลมันตีมาในตอนนั้นเนี่ยมันจะเกิดหลบหลีกสมบูรณ์ขึ้นมาเองครับ feel เหมือน flicker นั่นแหละพอเราชาร์จจนถึงเวลาสูงสุดหรือว่าเรายกเลิกก่อนจะเป็นการปล่อยท่า skill EX พิเศษ Ancient Ink Become Shadow อัตโนมัติท่านี้จะเป็นการบีบอัดตุ้มเข้าไปแล้วก็ทำ damage ง่ายๆแค่นั้นเลย ต่อไปคือหลบหลีกก็คือกด dash ธรรมดานี่แหละครับ ถ้าเรากดค้างไว้เนี่ยก็จะเรียกนกมาหิ้วปีกเราไง และเราสามารถใช้ท่าพิเศษก็คือ Auric Aura ได้โดยการคลิกซ้ายออกมาจากท่านั้น ก็เป็นวิธีหนึ่งในการใช้งาน ส่วน skill ต่อเนื่องที่รวมท่าไม้ตายด้วยเนาะท่าไม้ตายเนี่ยมันมี 2 ท่า เอาแบบแรกก่อนที่เราใช้ค่า Technique Point ก็คือ Endless Talisman Suppression ถ้ามี Technique Point มากพอ พอกดใช้ท่าไม้ตายทำ damage ใส่มอนแล้วก็ได้กระดุมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณ มีเทคนิคเต็ม แล้วคุณก็มีค่าเดซิเบลเต็มด้วย จะใช้ Technic point ก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้เดซิเบลก่อนนะ ส่วนตัวถ้าไม่ตายแบบที่ใช้เดซิเบลเนี่ยจะเป็นการทำ damage ก้อนใหญ่ใส่มอนและหลังจากนั้นเนี่ยจะทำการ balance เลือดทั้งหมดในทีมยกตัวอย่างเช่นทุกคนเลือดเต็มหมดยกเว้น Yixuan ที่เลือดเหลือแค่ 10%ก็จะ balance ทุกคนหมายความว่าเหลืออยู่ที่คนละ 70%นั่นเองก็คือ 210% หาร 3 เป็นคนละ 70 นะตัวคูณท่านี้จะแรงกว่าใช้ Technic point นะครับแต่มันบังคับใช้ Technic point ก่อนนะต่อไปมาคุยเรื่องทีมแบบคร่าวๆกันนะครับต้องบอกก่อนว่าแพนหรืออโปซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกเป็นอโปไปเลยนะที่เป็นตัว A rank ที่เข้ามาในตู้เนี่ยใช้ด้วยกันได้ดีมากนะเพราะว่ามันมีการแจก Sheer Force มาให้โดยจะแจกจาก ATK ซึ่งมันจะ max ที่540นะครับหมายถึงแจกจาก ATK ของอโปเองนะแล้วก็ยังสามารถแปะ debuff ให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 20% ถ้าเกิดว่าใช้ท่า Touch of Death เอาเป็นว่าตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังแล้วกันเรื่องรายละเอียดของพี่อโปเพราะว่าถามไม่ทันคือพูดขนาดนี้มันอาจจะดูรู้สึกเฉยๆนะแต่ถ้าเทียบกับตัวละครสาย sup ตัวอื่นแล้วกันที่มันเป็นตัวต้องการอะไรอย่างเงี้ยเช่นแอสเหยาในแง่ของ Sheer Force ที่มันเอา ATK มาแปลงแล้วเนี่ยคือ Sheer Force ได้แค่360แต่ถ้าเกิดว่าอโป M6 เนี่ยมันดีดไป720เลยนะมากกว่าเหยา2เท่าเลยโอเคเหยาจะมีเรื่องแหล่ง buff อื่นๆแหละแต่ว่าจากที่ test มาคร่าวๆนะตอนนี้ผมว่าเหยา M0 เนี่ยกับแพนเนี่ยคือกันนะแต่เรื่องของความสะดวกสบายในการแจก buff เนี่ยคนละเรื่องแต่เหยามันมีที่ต้องการอีกมากมายไงคุณอาโปมันดูเฉพาะทางแล้วมันก็ดีแค่ Yixuan ตอนนี้ส่วนวิธีการเล่นง่ายครับแกเป็นตัว off field อาโปเนี่ยนะคือคุณกด skill พิเศษแบบเสียพลังงานทีนึงอะจะเป็นการที่อาโปจะจ่าย skill แล้วเราสามารถ support assist เข้าไปที่ Yixuan ได้แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวอาโปจะมาจี้จุดมังกรทองใส่เองแล้วก็อย่าลืมพูดว่าชิคาดูสด้วยก็ตามในคลิปที่เห็นนั่นแหละครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ทีม Yixuan เนี่ยมันยังไม่ครบนะเพราะว่าจูฟูฟูยังไม่เข้าซึ่งจะเข้าที่ตู้หลังและตัวของ Yixuan เองเนี่ยก็มี damage ยิบย่อยแหละแต่แหล่งที่ใหญ่ที่สุดคือ ulti แต่เราคงไม่อยากจ่าย ulti ตอนที่มันไม่ล้มใช่ปะล่ะนะครับว่า Yixuan ทางที่ดีก็ต้องการทำให้มันล้มเพื่อจ่าย damage แบบแรงๆนั่นแหละตอนนี้ตัวที่ทำหน้าที่นี้ได้ดีๆก็มีแค่โคเรดะฉะนั้น Yixuan ตอนนี้ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับแต่เล่นได้ไหมตอนนี้เล่นได้แล้วนะแต่คิดว่าจูฟูฟูมาน่าจะโหดเลยแหละมันต้องรอก่อนมันค่อยๆมาทีละตัวนะไว้ถ้ามันเปลี่ยนจริงๆเดี๋ยวทำแยกเพิ่มให้มาดูวิธีการเล่นคร่าวๆครับคือมันดูมีท่าย่อย mechanic เยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นครับมาถึงเนี่ยเข้าสนามมาจะมีอะดรีนาลีนเต็มอยู่แล้วใช่ไหมคุณก็กดโจมตีปกติค้างเพื่อปล่อย skill พิเศษได้เลยเป็นวงๆเพื่อแปลงอะดรีนาลีนมาเป็นค่า Technic point หรือกระดุมที่ผมชอบเรียกแล้วกันนั้นก็กด skill พิเศษแบบเสียพลังงานที่เป็นการตั้งการ์ดเอาไว้นั่นแหละเพื่อทำการ daze มอนแล้วก็แปลงตัว Technic point หลักๆคือพยายามเก็บแต้ม Technic point ให้เต็มก่อนครับเรื่อง stun ก็ค่อยๆ parry เอาบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ล้มเองครับหรือคุณจะสลับพวก stunner มาช่วย daze มันให้มันล้มเร็วๆก็ได้แต่อย่าลืมนะครับต่อให้ fight มันจะมีระยะเวลาแค่สั้นๆเนี่ยอย่างเช่นชิยูเนี่ยตัว Yixuan อาจจะมีจ่าย ulti แบบเดซิเบลรอบแรกก็จริงแต่ถ้ามันไม่ตายใน take เดียวเนี่ยนะรอบต่อไปต้องเก็บเดซิเบลให้ทันซึ่งออกมายืน field บ้างพอบ้างอะไรแบบเนี้ยมันพอเป็นไปได้แต่มันลำบากขึ้นหน่อยนึงแล้วก่อนมอนล้มก็ให้พวกตัว sup เนี่ยจ่าย buff ให้เรียบร้อยก่อนนะเช่นพวก Lucy อาโป แต่ถ้าอยากจะเล่น stun จริงๆก็ไม่พ้น parry แสงเหลืองๆบ่อยๆนั่นแหละครับ def เยอะด้วยฟื้นฟูอะดรีนาลินด้วยแล้วก็มี damage แถมนิดหน่อยด้วยหลัง parry ทีนี้เราก็เล่นวนไปจนมอนมัน stun ครับเราก็จะจ่าย skill ของ Yixuan ให้หมดเลยเริ่มจากใช้ท่าไม้ตายที่เสีย technique point ก่อนเราจะได้ Ulric Ink Point มาเสร็จแล้วก็มาจ่ายท่าไม้ตายที่ใช้เดซิเบลต่อถ้ามีจ่ายต่อได้เลยครับแล้วก็มากดคลิกขวาค้างเพื่อปล่อยท่าอูริกออเล่ต่อจากไอแต้ม Ulric Ink Point ก็คือกระดุมที่เราเก็บมาถ้าเวลายังเหลือสามารถจ่าย skill พิเศษแบบเสียพลังงานได้นะโดยครั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องรอ monster ตีแล้วเพราะมอนแม่ง stun เยอะแล้วพอเรากดปล่อยมันก็จะปล่อยท่า skill พิเศษเองหลังจากนั้นก็กด skill ซ้ำเพื่อปล่อยท่าต่อแล้วกด skill ซ้ำอีกทีหนึ่งเรากดเพื่อมาต่อ3เซตนี่แหละครับจะเป็น damage อีก3ก้อนแล้วที่เหลือคุณก็วน repeat แล้วครับประมาณนี้ ต่อไปมาดูทีมแนะนำกันบ้าง ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกออกมาอีกคลิปอยู่แล้วนะ อันนี้เอาคร่าวๆไปก่อน ทีมแรกก็คือทีมรวมตู้ใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้แพนมันไปกับทีม Sheer Force ได้ไง แล้วแม่งเยอะมากด้วย ทีมรวมตู้ใหม่ครับ ต่อไปนี้ผมบอกก่อนนะ คุณจะเจออาโปไปกับทุกทีม เพราะ Sheer Force 540 แม่งเยอะมากๆสำหรับทีมนี้มันไม่มี stun คุณเห็นใช่ไหมเพราะมันเป็นเหยาด้วยความที่ตัว Yixuan เองเนี่ยเดิมๆมันมี iframe อยู่ในบางท่า แล้วก็บางท่าก็มีเคาน์เตอร์จาก skill พิเศษที่เอาไว้สวนมอนได้ ซึ่ง def ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้แย่ ถือว่าเป็นกึ่งกึ่งยืน field stun ได้ประมาณหนึ่งนั่นแหละ แต่มันก็ไม่ถึงกับตัว stun อยู่ดีไง แต่ในตี้เนี้ย damage เราแม่งแรงไง damage ถมได้เลยเพราะว่ามันมี support 2ตัว อีกตี้หนึ่งคือเราเอาโคเรดะเข้ามาแทน ทีมนี้เหมือนเล่นรอจูฟูฟูเข้ามาครับ feeling จะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเล่นแก้ขัดได้ก่อน เพราะโคเรดะเขาปรับมาให้สามารถเล่นด้วยกันได้ แค่เล่นด้วยกันได้นะ ไม่ได้เพิ่มอะไรพิเศษมา มีช่วย damage chain นิดหน่อย ถ้าเป็นจูฟูฟูมาก็คงจะแรงเลย เพราะสุดท้ายนะ Yixuan อะจำเป็นต้องยืน field มาประมาณหนึ่งก่อน เพื่อเก็บท่าไม้ตายแบบที่ใช้เดซิเบล ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่ยืน field ตลอดก็ต้องมีสลับมาเป็นพักๆ ต่อไปคือทีมที่ 3 ทีมนี้เป็นทีมสำหรับคนงบน้อยละกัน แต่ยังไงก็ต้องมีอโปจริงๆ ก็คือเราใช้เป็น Lucy แทน ไม่ได้แย่นะ ถึง Lucy จะแจก Sheer Force ได้แค่ 210 ก็ตาม แต่มันก็มีสิ่งที่ผมสงสัยนะ คือไอการกดคลิกซ้ายที่เป็นวงกระสุนวงจักรที่รวบมอนได้อะและทำ damage ต่อเนื่องอะทำไมมันถึงนับเป็น skill พิเศษ ทั้งๆที่มันกดโจมตีปกติค้าง มันทำให้หมู Lucy ตกรัวๆน่ะ ก็ถือว่าช่วยเติม damage ได้แหละท่านี้คร่าวๆตอนนี้ทีมก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไป test ละเอียดให้ในคลิปหน้านะครับ เอาจริงๆนะ คือทีมอ่ะมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าดูจาก Yixuan แล้วมันค่อนข้างจะเฉพาะทางอยู่นะครับ มันเป็นตัวใหม่อะไรใหม่ด้วยเนาะตันตอนนี้มันก็ดูมีแค่โคเรดะตัวเดียวเลยอะที่เล่นแล้วมันได้ตัว core passive แต่ถามว่าไม่เอา core passive ตัวอื่นมาเล่นได้ไหมมันยังเล่นได้แหละ แต่ตัวมันมาใหม่อย่างน้อยเขาก็ยังปรับให้มันพอเล่นได้แหละก็เล่นกันตามนี้ไปก่อน เดี๋ยวคลิปออกมาก็จะรู้เองแหละว่ามาเล่นอะไรได้เพิ่มบ้าง ขอเวลาไป test เพิ่มเติมก่อน ต่อไปมาคุยเรื่อง W Engine ครับสำหรับ W Engine เนี่ยของประจำตัวโหดมากนะ คือมันได้เลือด 30 crit rate 20 Ether อีก 16 ได้ sheer อีก 10%คือเยอะมากๆ แต่ถ้าไม่ได้เปิดจริงๆ ก็จะมีตัว Radio Journey ที่ใช้ได้เหมือนกัน มันคือ Weeping บัตรสายสะบั้นน่ะ แต่ต้องเป็นสะบั้นเลือดด้วยนะคุณ เพราะว่าเราต้อง chain หรือจ่ายท่าไม้ตายเพื่อเก็บ stack ทีละ 80 Sheer Force มันก็เลยจะ max อยู่ที่ 40 แต่ว่าระยะเวลามันอยู่แค่ 12 วินาทีนะครับก็คือการจะได้มา3 stack เนี่ยคุณต้องจ่ายหมดพอเป็นงั้น damage มันก็เลยค่อยๆขึ้นแล้วก็ไม่ได้อยู่ตลอดและไม่ได้แรงในทุกๆท่ารวมๆแล้วใช้งานได้แต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นส่วนตัว Puzzle Sphere อันเนี้ยมันของสาย ATK ครับต่อให้ขาด 5 มามันก็ นะทีนี้มาพูดเรื่อง disc กันบ้างครับหลักๆที่ต้องหาเนาะเราต้องหา crit rate crit damage HP เปอร์เซ็นต์ช่อง 4 เนี่ยเราจะใส่เป็น crit rate หรือ crit damage อยู่ที่ balance stat ของคุณนะครับช่อง 5 เป็นโบนัสอีเทอร์เพราะว่า Yixuan ยังนับเป็นอีเทอร์อยู่ดีแล้วก็ช่อง 6 เป็นเลือดไม่ใส่พลังงานนะโว้ยส่วนเซตยังไงก็ต้อง 4 เซตใหม่นะครับผมแล้วก็บวกกับของมิยาบี2เซตเราได้ crit rate 12% sheer damage เพิ่มอีก 10%แล้วก็ HP อีก 10% Yixuan เนี่ยถือเป็นตัวหิวคีนะทำแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถ balance stat ได้ง่ายขึ้นเงื่อนไขก็ค่อนข้างง่ายเพราะว่าคุณจ่าย skill พิเศษ 3 ขั้นคุณก็ได้คีเต็ม stack แล้วง่ายมากหรือถ้าไม่มีจริงๆ Electro Puffer ก็ได้ครับแต่ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าไอ้ 8% มันไม่มีผลเลยจากเซต2ชิ้นน่ะหายไปเลยจริงๆคำถามต่อไปคือ M1 หรือประจำตัวเรื่อง M เนี่ยพูดแค่ M1 ก่อนแล้วกันนะเพราะ M อื่นๆเนี่ยมันมีเรื่องท่าที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเดี๋ยวต้องปลดเช็คครับตอนนี้ยังตอบลำบากส่วน M1 ก็คืออ่านเอานั่นแหละจากที่อ่านแล้วนะครับย้ำว่าแค่อ่านนะ M1 ดูดีไม่เท่าประจำตัวครับ damage เสริมสายฟ้ามันคงไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่เดี๋ยวไปเช็คแยกให้อีกทีแล้วกันแต่คิดว่าไม่น่าซึ่งก็ดีแล้วครับเพราะว่าประจำตัวถูกกว่าจบเรียบร้อยสรุปก็คือ Yixuan เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนจะต้องทำความเข้าใจเยอะนะแต่เอาจริงๆมันเล่นเป็น pattern ครับเรื่องการเล่นก็คงต้องไปฝึกนิดนึงให้มันพอชินมือแหละมันไม่ได้ยากขนาดนั้นการที่มีอาโปตัวหนึ่งคือชิลเลยต้องมีอาโปแต่คงได้แหละมั้งคุณยกเว้นคุณแบบใกล้ soft pity มากๆแล้วอะไรแบบเนี้ยส่วนเรื่องทีมเดี๋ยวขอ test ละเอียดอีกรอบนึงอย่างที่บอกแหละเรื่องทีมยังมีข้อจำกัดเรื่องของเพื่อนร่วมทีมที่มันยังไม่ได้มีคออะไรมาช่วยอยู่ณตอนนี้นะมันก็เลยดูอึดอัดนิดนึงสำหรับเรื่องทีมแถมในเรื่อง defense อีกมันเลยทำให้นิโคและก็ Rina ถูกตัดออกไปแต่ถ้าตรงนี้ผมเช็คพลาดยังไงพิมพ์ Comment กันไว้ได้นะครับจะได้รีบไปแก้ไขปรับเปลี่ยนให้เพราะว่าณตอนนี้เข้าใจว่าเพนกับรถ diff มันไม่มีผลสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ